เก๋แทมเฮ็ดหยังอยู่ว่างอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดหยังว่างอยู่มีหยังล่ะ
เอื้อยพาหนูไปโรงพยาบาลแหน่
อ้าวเป็นอีหยังล่ะคือสิไปโรงพยาบาล
อันหนูสิไปผ่าตัดไส้ติ่ง
เอาบ่ มามามาพุ่นไปเอาเก้าอี้มานั่งกับเอื้อยก่อน เร็วๆ
ครับครับ
อานนท์ปวดอยู่บ่
บ่ครับบ่เจ็บบ่ปวดอีหยังเลย
เอ้าแล้วอานนท์ฮู้จั่งใดว่าเป็นไส้ติ่ง
อันนั้นบ่ฮู้ดอกครับอันนั้นต้องกันไว้เผื่อมันเป็นขึ้นมาเอิ้นว่าตัดไฟแต่ต้นลมครับ
แต่อานนท์ก็บ่ทันฮู้ว่าเจ้าของเป็นไส้ติ่ง
แม่นครับแต่ว่าไส้ติ่งมันมีโอกาสไปได้ทุกคนได้ล่ะครับเอื้อย
อืมแต่อานนท์ก็บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดแม่นบ่
แม่นครับแต่ว่าบ่เจ็บบ่ปวดเลยจ้านิด
คันมันบ่เจ็บบ่ปวดแล้วสิไปผ่าไส้ติ่งเฮ็ดหยังล่ะอานนท์
เอื้อยก็บ่ฮู้อิหยังเลยเขาเอิ้นว่ากันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับ ถ้ามันอักเสบขึ้นมาอนนท์ไปหาหมอบ่ทันอนนท์ตายได้เลยเด้ครับเอื้อย
จั่งซั้นเลยบ่
ครับเอื้อย
อานนท์แต่ว่าคนเป็นไส้ติ่งสิเจ็บรอบสะดือคันเอามือกดตรงท้องข้างขวาก็สิรู้สึกเจ็บและมีอาการไข้อาเจียน อานนท์มีอาการแนวนี้อยู่บ่
บ่ครับบ่มีอาการแบบนั้นเลย
แต่อานนท์ก็ยังยืนยันสิเอาไส้ติ่งออกคือเก่าแม่นบ่
ถูกต้องครับจึงได้ก็ต้องเอาออก
แล้วอานนท์ไปตรวจมาหรือยัง
ไปตรวจมาแล้วครับ
เจอบ่
บ่เจอครับ
บ่เจอไส้ติ่ง
บ่เจอหมอครับ แต่นุ่นไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งครับบ่เจอคือกัน
บ่เจอไส้ติ่ง
บ่ครับบ่เจอโรงพยาบาลอันนนหาโรงพยาบาลบ่พ้อ ตกลงเอื้อยสิพาผมไปโรงพยาบาลได้หรือยังครับ
คือสิบ่ได้ไปแล้วล่ะอานนท์
เอาใส่เอื้อยบอกว่าว่าง
แม่นว่างเออว่างแฮงที่ฟังอานนท์เว้านี่เฮ้ย
เอาไปแทมไปใส่พาหนูไปตัดสายติ่งก่อน
อานนท์ อานนท์
ครับ นี่หยังครับ ไอ้แทมมี่
แบบใดนี่ แฟชั่นผีจูอ่อนบ่นี่
ไอ้แทมก็เว้าไป เบิดกันความมั่นใจของอานนท์นี่แฟชั่น ฟันหนามนม ว่าแต่มีอีหยังให้อานนท์รับใช้
เฮ้ย แฟส่งแฟสั่นอีหยังก็แล้วแต่เถาะ แล้วกาแฟมาเหือยกินแหน่เอ้ยรู้สึกง่วงง่วง
ไอ้แทมง่วงบ่
อืม
ที่จริงการง่วงบ่จำเป็นต้องกินกาแฟได้เอื่อย มันมีอีกวิธีหนึ่ง
วิธีหยังล่ะ
ไอ้แทมก็นอนให้หลับนอนให้เต็มอิ่มพอตื่นขึ้นมาไอ้แทมก็หายง่วงเอง
อืม คือนอนให้อิ่มแล้วก็สิบ่ง่วง
แม่นครับผมกับคนอยู่เฮือนก็เฮ็ดแนวนี้
กะซันอันนั้นก็ไปเฮ็ดกับคนอยู่เฮือนเด้อไปไปไปส่งกาแฟมาให้เอื้อย
ครับผม
เดี๋ยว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  หูสูตรกาแฟเอื้อยแล้วบ่
อ๋อแล้วแทมสิเอาสูตรแม่ไหนครับแม่สองหรือแม่สามสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหก
บ้าพ่อข้อแตก เอื้อยหมายถึงสูตรกาแฟบ่แม่นสูตรคูณ
อ๋อแล้วสูตรจังไดครับ
กาแฟสอง น้ำตาลสอง ครีมสอง
อืมโอเคครับ ได้แล้วครับกาแฟ
เฮ้ยอีหยังนี่
ก็นี่ดิ กาแฟสอง นี่น้ำตาลสองแล้วก็ ครีมสอง
โอ้ย มันบ่แม่นแนวนี้ เอื้อยหมายถึงกาแฟสองครีมสองน้ำตาลสองส่งรวมกัน
ก็บ่บอกให้เขาใจแต่แรกเนาะ
คนบ้าทางใดสิมากินแนวนี้ ก็ตายถิ่มพอดีติ
ไผสิไปหูน้อเอื้อยก็อธิบายให้ละเอียดแน่
มานี่เอื้อยสิสอน กาแฟสองช้อน ครีมสองช้อน น้ำตาลสองช้อน แล้วก็เทน้ำร้อนใส่ให้มันเข้ากัน คนเกร็งเกร็งเกร็ง ไปไปส่งมาให้เอื้อยใหม่
อืม กาแฟสอง แล้วก็ ครีม สอง แล้วก็ น้ำตาลสอง นี่ เสร็จแล้วก็น้ำร้อน แล้วก็ คนให้เข้ากัน นั่นคือขมแท้วะผู้ใหญ่เขาคือมักจังสี่วะนัวกับบ่นัว เฮ้ย จังสี่ต้องเจอเซฟอานนท์จัดให้ อืมจังสี่แล้วมันค่อยนัว กาแฟมาแล้ว สุดเด็ด โอ้
มามามา อานนท์ มันคือแสบอะแท้ มีไม่เคยกินทางใดที่มันแสบป้านนี้เลยได้นี่ อานนท์ส่งแบบใดนี่ ไปเปิดร้านได้เลยได้นี่แสบแห้ง
อืม อืมจังสิแล้วมันค่อยนัว
อืมแสบแห้งเว้ย อืม ผมคือลนหลายแท้ ใส่แชมพูเบิดอายุบ่